สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสพร นิยาวานนท์ นิสิตปริญญาเอก สาขาวิชาบริหารธุรกิจ จะมานำเสนอวิทยานิพนธ์เรื่อง โมเดลสมการโครงสร้างของการเป็นผู้ประกอบการดิจิทัล นวัตกรรมโลจิสติกส์ และการเปลี่ยนแปลงสู่ดิจิทัล ที่มีอิทธิพลต่อผลการดำเนินงานโลจิสติกส์ของผู้ประกอบการโลจิสติกส์ในประเทศไทย วัตถุประสงค์ของการวิจัยค่ะเพื่อวิเคราะห์องค์ประกอบเชิงสำรวจจากการพัฒนาตัวบ่งชี้การเป็นผู้ประกอบการดิจิทัลของผู้ประกอบการธุรกิจโลจิสติกส์ในประเทศไทย ข้อ 2 นะคะเพื่อวิเคราะห์โครงสร้างความสัมพันธ์ระหว่างการเป็นผู้ประกอบการดิจิทัล นวัตกรรมโลจิสติกส์ การเปลี่ยนแปลงสู่ดิจิทัล และผลการดำเนินงานโลจิสติกส์ของผู้ประกอบการธุรกิจโลจิสติกส์ในประเทศไทย ประโยชน์ที่ได้รับนะคะทำให้ทราบถึงองค์ประกอบของการเป็นผู้ประกอบการดิจิทัล เพื่อนำไปเป็นข้อมูลในการพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการธุรกิจโลจิสติกส์ในประเทศไทย ข้อ 2 สามารถนำผลการวิจัยที่ได้ไปพัฒนาองค์ประกอบของการเป็นผู้ประกอบการดิจิทัล นวัตกรรมโลจิสติกส์และการเปลี่ยนแปลงสู่ดิจิทัลของบริษัทเพื่อการปรับตัวและสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันในยุคเศรษฐกิจดิจิทัลนะคะ ข้อ 3 ผู้ประกอบการธุรกิจโลจิสติกส์ในประเทศไทยสามารถนำไปเป็นข้อมูลในการสร้างโอกาสและการเปลี่ยนแปลงความก้าวหน้าทางนวัตกรรม และเทคโนโลยีดิจิทัลในการปรับปรุงผลการดำเนินงานโลจิสติกส์ผลการวิเคราะห์องค์ประกอบเชิงสำรวจการเป็นผู้ประกอบการดิจิทัลนะคะ ด้วยการสกัดปัจจัยนะคะ วิเคราะห์ปัจจัยรวม วิเคราะห์ปัจจัยร่วมนะคะ ด้วยวิธีแกนหลักนะคะ จากนั้นหมุนแกนแบบเฉียงด้วยวิธี Promax นะคะ จะได้สกัดปัจจัยออกมาได้ทั้งหมด 4 ปัจจัยนะคะ โดยตั้งชื่อใหม่ โดยการเรียง การสกัดปัจจัย องค์ประกอบที่เกิดขึ้นใหม่จากการรวมตัวนะคะ จากการรวมตัวขององค์ประกอบที่เกิดขึ้นใหม่นำมา ตั้งชื่อใหม่ได้เป็นการลงทุนด้วยธุรกิจดิจิทัลนะคะ องค์ประกอบที่ 2 คืออิสรภาพการดำรงธุรกิจยุคดิจิทัล องค์ประกอบที่ 3 คือการแข่งขันธุรกิจด้วยดิจิทัลนะคะ องค์ประกอบที่ 4 ด้วย คือการวิจัยและพัฒนาด้านดิจิทัลค่ะ จากนั้นนะคะ มาวิเคราะห์องค์ประกอบเชิงยืนยันนะคะ โมเดลมาตรวัดของการเป็นผู้ประกอบการดิจิทัลนะคะ เมื่อวิเคราะห์องค์ประกอบเชิงยืนยันแล้วนะคะ มีความสอดคล้องกับข้อมูลเชิงประจักษ์นะคะ ค่าสถิติผ่านเกณฑ์ทุกเกณฑ์นะคะ จากนั้นโมเดลเนี่ยมีความน่าเชื่อถือทาง เชิงโครงสร้างนะคะ มีค่า CR มากกว่า 0.7 และมีค่า AVE มากกว่า 0.5 ค่ะ เพราะองค์ประกอบเชิงยืนยันนะคะ โมเดลมาตรวัด มีความสอดคล้องกับข้อมูลเชิงประจักษ์นะคะ ค่าสถิติผ่านเกณฑ์ทุกค่านะคะ โมเดลมีความน่าเชื่อถือเชิงโครงสร้างนะคะ ค่า CR มากกว่า 0.7 ค่า AVE มากกว่า 0.5 ค่าน้ำหนักปัจจัย มีค่ามากกว่า 0.6 นะคะ กรณีผ่อนปลนควรมีค่ามากกว่า 0.5 นะคะ ซึ่งทุกค่ามีค่ามากกว่า 0.5 นะคะ การวิเคราะห์ความตรงเชิงจำแนกนะคะเปรียบเทียบค่าสหสัมพันธ์ระหว่างองค์ประกอบ นั้นกับองค์ประกอบอื่นๆนะคะ มี ตามตารางนี้นะคะ ที่เป็น ตัวเลขตัวหนานะคะ มีค่าน้อยกว่ารากที่ 2 ของ AVE แสดงว่าโมเดลมาตรวัดมีความตรงเชิงจำแนกนะคะ ต่อมาการวิเคราะห์เส้นทางอิทธิพลนะคะ โดยดูค่า path coefficient นะคะ ผลการ วิเคราะห์เส้นทางอิทธิพลนะคะ เป็นการ ทดสอบสมมติฐานการวิจัยนะคะ การวิจัยครั้งนี้นะคะ ได้พัฒนาองค์ประกอบการเป็นผู้ประกอบการดิจิทัลขึ้นใหม่ 4 องค์ประกอบด้วยกันนะคะ ได้แก่การลงทุน หน่วยธุรกิจดิจิทัลนะคะ หรือ Digital Venturing นะคะ ข้อ 2 องค์ประกอบการแข่งขันเชิงรุกด้วยดิจิทัลนะคะ หรือ Digital Proactive Competition นะคะ ข้อ 3 องค์ประกอบที่ 3 นะคะ อิสรภาพการดำรงธุรกิจยุคดิจิทัล หรือ Digital Existence Autonomy นะคะ องค์ประกอบที่ 4 การแข่งขันเชิงรุกด้วยดิจิทัล หรือ Digital Proactive Competition ค่ะ ซึ่งสามารถอธิบายการเป็นผู้ประกอบการดิจิทัลว่าเป็นการประกอบธุรกิจที่เกิดจากความก้าวหน้าของเทคโนโลยีดิจิทัล เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงสู่ดิจิทัลด้วยแนวคิดเชิงธุรกิจเพื่อการลงทุนในธุรกิจรูปแบบใหม่ ซึ่งผู้ประกอบการธุรกิจโลจิสติกส์ต้องเผชิญกับสภาวะการเปลี่ยนแปลงรูปแบบธุรกิจจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ ผลการวิเคราะห์องค์ประกอบเชิงสำรวจที่ได้องค์ประกอบใหม่ ของการเป็นผู้ประกอบการดิจิทัลเนี่ยนะคะ แตกต่างจากงานวิจัยอื่น ๆ ที่การศึกษาการเป็นผู้ประกอบการดิจิทัล ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นผ่านทรัพยากรทางเทคโนโลยี เช่นอินเทอร์เน็ต เทคโนโลยีนะคะ แล้วก็การสื่อสารนะคะอย่างดิจิทัลมีอิทธิพลทางตรงเชิงบวกต่อนวัตกรรมโลจิสติกส์โดยที่ผู้ประกอบการดิจิทัลเนี่ยมีบทบาทสำคัญในกิจกรรมโลจิสติกส์สอดคล้องกับงานวิจัยของมอริสและพอลและซุยนะคะซึ่ง ผู้ประกอบการทางธุรกิจเป็นผู้คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆทั้งการออกแบบนะคะผลิตภัณฑ์รวมถึงกิจกรรมการให้บริการโลจิสติกส์แก่ลูกค้า และสามารถสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน เช่น ผู้ประกอบการสามารถ นำเสนอเครื่องมือและอุปกรณ์ใหม่ๆ ที่ได้จากการวิจัยและพัฒนาบริษัทที่สามารถ ลดการสูญเสียของวัสดุในขั้นตอนการผลิตและลดอัตราส่วนของวัสดุประกอบสำเร็จนะคะ นอกจากนี้ผู้ประกอบการดิจิทัลยัง แสดงให้เห็นถึงการดำเนินงานเชิงรุกในการพัฒนานวัตกรรมผลิตภัณฑ์ และส่งเสริมนวัตกรรมกระบวนการโลจิสติกส์ด้วยค่ะ ยอมรับสมมติฐาน S2 นะคะ การเป็นผู้ประกอบการดิจิทัลมีอิทธิพลทางตรงเชิงบวกต่อการเปลี่ยนแปลงสู่ดิจิทัล สอดคล้องกับงานวิจัยของงูนะคะ ที่กล่าวไว้ว่าผู้ประกอบการเป็นองค์ประกอบสำคัญสำหรับการสร้างระบบนิเวศดิจิทัล ผู้ประกอบการสามารถวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลง การประกอบธุรกิจแบบดั้งเดิมเป็นแบบดิจิทัลได้ และให้ความสำคัญกับการปฏิบัติหน้าที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากบริษัทอย่างจริงจังนะคะ ซึ่งลินผู้ มีความเห็นอีกว่าผู้ประกอบการดิจิทัลเนี่ยสามารถตอบสนองต่อสภาวะแวดล้อมดิจิทัลและเทคโนโลยีดิจิทัลที่เข้ามามีบทบาทสำคัญกับผลิตภัณฑ์และบริการตลอดจนกระบวนการและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจโลจิสติกส์เพื่อ ใช้ในการกำหนดกลยุทธ์การเปลี่ยนแปลงสู่ดิจิทัลของบริษัทค่ะ ยอมรับสมมติฐาน S3 การเป็นผู้ประกอบการดิจิทัลมีอิทธิพลทางตรงเชิงบวกต่อผลการดำเนินงานโลจิสติกส์ สอดคล้องกับงานวิจัยของตวน การตัดสินใจของผู้ประกอบการก่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลของบริการโลจิสติกส์และสามารถเพิ่มผลการดำเนินงานโลจิสติกส์ได้ และสนับสนุนแนวคิดของซุยเกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการ ว่าสามารถยกระดับผลการดำเนินงานโดยทั่วไปขององค์กรรวมถึงยกระดับผลการดำเนินงานโลจิสติกส์ด้วยค่ะ ยอมรับสมมติฐาน S4 นวัตกรรมดิจิทัลมีอิทธิพลทางตรงเชิงบวกต่อการเปลี่ยนแปลงสู่ดิจิทัล สอดคล้องกับงานวิจัยของโกเมส นวัตกรรมโลจิสติกส์ที่พัฒนาขึ้นมาจากการปรับปรุงระบบหรือกระบวนการในกิจกรรมโลจิสติกส์ที่ทันสมัย เป็นปัจจัยสำคัญของระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานของเทคโนโลยีดิจิทัลที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในการเข้าถึงวิเคราะห์และประมวลผลข้อมูลเพื่อสนับสนุนการตัดสินใจ และสนับสนุนแนวคิดของกราฟและหวัง ว่าความก้าวหน้า ทางเทคโนโลยีดิจิทัลเกิดขึ้นจากการพัฒนานวัตกรรมที่ใช้การปรับปรุงการดำเนินงานโลจิสติกส์ค่ะ ยอมรับสมมติฐาน S5 นวัตกรรมโลจิสติกส์มีอิทธิพลทางตรงเชิงบวกต่อผลการดำเนินงานโลจิสติกส์สอดคล้องกับงานวิจัยของกราฟ นวัตกรรมโลจิสติกส์เป็นสมรรถนะที่แข็งแกร่งเพื่อเสริมสร้างผลการดำเนินงานของบริษัทและที่สำคัญที่สุดเพื่อระบุแนวทางใหม่ๆ ให้สามารถเตรียมความพร้อมในการตอบสนองต่อการพัฒนากิจกรรมโลจิสติกส์ที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพและผลการดำเนินงานโลจิสติกส์ให้ดีขึ้นได้ค่ะ ยอมรับสมมติฐาน S6 การเปลี่ยนแปลงสู่ดิจิทัลมีอิทธิพลทางตรงเชิงบวกต่อการดำเนินงานโลจิสติกส์ สอดคล้องกับงานวิจัยของดีวัส และการเปลี่ยนแปลงสู่ดิจิทัลด้วย Internet of Things เป็นสิ่งสำคัญในการปรับปรุงผลการดำเนินงานโลจิสติกส์เนื่องจากการพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัล ที่สำคัญในการปรับให้กระบวนการและการตัดสินใจเป็นไปโดยอัตโนมัติ และอุปกรณ์อัจฉริยะอื่น ๆ ที่มีความสามารถในการจับภาพแบ่งปันข้อมูล ผ่านอินเทอร์เน็ต ซึ่ง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพขององค์กรด้วย Internet of Things ทำให้เกิดข้อมูลปริมาณมหาศาลหรือที่เรียกว่าข้อมูลขนาดใหญ่ ซึ่งในบริบทของกิจกรรมโลจิสติกส์นั้นนะคะ ข้อมูลขนาดใหญ่จะถูกนำไปใช้ในการวิเคราะห์ เชิงลึกจะสามารถบริหารงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยข้อมูลขนาดใหญ่มีอิทธิพลทางบวกต่อผลการดำเนินงานห่วงโซ่อุปทาน จากผลการวิจัยของลินนะคะ ตลอดจนการควบคุมกิจกรรมโลจิสติกส์ต่างๆ ด้วยแพลตฟอร์ม หรือรูปแบบธุรกิจแพลตฟอร์ม ซึ่งผลงานวิจัยของเจเนมอล พบว่าแพลตฟอร์มสามารถปรับปรุงการดำเนินงานของผู้ประกอบการธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมและสร้างความได้เปรียบเหนือคู่แข่งได้เป็นอย่างดีค่ะ ยอมรับสมมติฐาน S7 นะคะ การเป็นผู้ประกอบการดิจิทัลมีอิทธิพลทางอ้อม เชิงบวกต่อผลการดำเนินงานโลจิสติกส์นะคะ ผ่านการเปลี่ยนแปลงสู่ดิจิทัล และผ่านนวัตกรรมโลจิสติกส์นะคะ ผู้ประกอบการดิจิทัลมีอิทธิพลต่อผลการดำเนินงานโลจิสติกส์ผ่านการเปลี่ยนแปลงสู่ดิจิทัลจากความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และแสวงหาโอกาสทางการตลาดในกระบวนการของการเข้ามาใหม่ของผลิตภัณฑ์ ตามความต้องการของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปตามความก้าวหน้าของเทคโนโลยีดิจิทัลด้วยความสามารถคาดการณ์ล่วงหน้าการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงและการระดมทรัพยากรล่วงหน้าก่อนคู่แข่ง จะตอบสนองกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ อีกทั้งผู้ประกอบการมีอิทธิพลต่อผลการดำเนินงานโลจิสติกส์ผ่านนวัตกรรมโลจิสติกส์เนื่องจากผู้ประกอบการดิจิทัลเป็นผู้คิดค้นนวัตกรรมโลจิสติกส์ที่นำมาใช้ปรับปรุงผลการดำเนินงานโลจิสติกส์ให้ดีขึ้นได้ค่ะ ยอมรับสมมติฐาน S8 นวัตกรรมโลจิสติกส์มีอิทธิพลทางตรงเชิงบวกต่อผลการดำเนินงานโลจิสติกส์ผ่านการเปลี่ยนแปลงสู่ดิจิทัล เนื่องจากนวัตกรรมโลจิสติกส์ที่พัฒนาจากข้อเสนอแนะจากการประเมินผลการดำเนินงาน สามารถนำไปใช้ในการวางแผนเชิงกลยุทธ์ด้านการเปลี่ยนแปลงสู่ดิจิทัล เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์บริการใหม่ๆ ตามความก้าวหน้าของเทคโนโลยีดิจิทัล สามารถปรับปรุงผลการดำเนินงานโลจิสติกส์ให้ดีขึ้นได้นะคะ ซึ่งหากบริษัทมีการเปลี่ยนแปลงสู่ดิจิทัลเพิ่มมากขึ้น แสดงว่านวัตกรรมโลจิสติกส์ของบริษัทสามารถนำไปใช้เป็นกลยุทธ์ในการเปลี่ยนแปลงสู่ดิจิทัล ซึ่งส่งผลให้สามารถเพิ่มผลการดำเนินงานโลจิสติกส์ให้ดีขึ้นได้ค่ะ ข้อเสนอแนะทางวิชาการนะคะ การศึกษาครั้งนี้ได้พัฒนาองค์ประกอบองค์ความรู้การเป็นผู้ประกอบการดิจิทัล ขึ้นใหม่นะคะ ด้วยการวิเคราะห์องค์ประกอบเชิงสำรวจ ผลการศึกษาพบองค์ประกอบใหม่ที่เป็นตัวชี้วัดที่เหมาะสมของการเป็นผู้ประกอบการดิจิทัลจำนวน 4 องค์ประกอบได้แก่การก่อตั้งหน่วยธุรกิจดิจิทัล Digital Venturing การแข่งขันเชิงรุกด้วยดิจิทัล Digital Proactive Competition อิสรภาพการดำรงธุรกิจยุคดิจิทัล Digital Existence Autonomy และการวิจัยและพัฒนาด้านดิจิทัล Digital Research and Development ซึ่งผลการศึกษานี้แสดงให้เห็นว่าการเป็นผู้ประกอบการดิจิทัลเป็นความสามารถตั้งแต่ก่อตั้งธุรกิจไปจนถึงการดำเนินธุรกิจให้ดำรงอยู่ได้ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี พัฒนาไปอย่าง ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีที่พัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้งนะคะ ซึ่งองค์ประกอบทั้ง 4 ของการเป็นผู้ประกอบการดิจิทัลดังกล่าวเนี่ยสามารถนำไปศึกษาในกลุ่มอุตสาหกรรมอื่น ๆ ที่ต้องการการปรับตัวทางด้านความก้าวหน้าของเทคโนโลยีดิจิทัลที่เข้ามามีบทบาทในการดำเนินธุรกิจทุกภาคส่วน การศึกษาแนวทางพัฒนาศักยภาพการเป็นผู้ประกอบการดิจิทัลขององค์ประกอบทั้ง 4 เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันระดับสากลในยุคเศรษฐกิจดิจิทัลค่ะ ข้อ 2 นะคะ การศึกษาโมเดลสมการโครงสร้างของการเป็นผู้ประกอบการดิจิทัล นวัตกรรมโลจิสติกส์การเปลี่ยนแปลงสู่ดิจิทัล ที่มีต่อผลการดำเนินงานโลจิสติกส์โดยองค์ประกอบ และโมเดลมาตรวัดของแต่ละปัจจัยที่พัฒนาขึ้นมาจากการทบทวนวรรณกรรมนะคะ เมื่อนำไปรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ผลการวิจัย พบว่ามีความสอดคล้องกับข้อมูลเชิงประจักษ์ที่เก็บรวบรวมข้อมูลจากธุรกิจโลจิสติกส์ซึ่งควรนำไปศึกษาเปรียบเทียบกับกลุ่มอุตสาหกรรมอื่นที่ผลการดำเนินงานโลจิสติกส์เป็นปัจจัยสำคัญของบริษัทในการสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน อุตสาหกรรมดังกล่าวเป็นกลไกขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทย เช่น อุตสาหกรรมการเกษตร อุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมท่องเที่ยว เป็นต้นค่ะ ข้อเสนอแนะนะสำหรับผู้ประกอบการโลจิสติกส์นะคะ ทางด้านผู้ประกอบการดิจิทัล ผู้ประกอบการควรเสริมสร้างศักยภาพและความได้เปรียบในการแข่งขันจากโอกาสด้านความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีดิจิทัล การมอบอำนาจให้พนักงานระดับยุทธศาสตร์และยุทธวิธีให้มีอิสระในการทำงาน เพื่อเพิ่มกลยุทธ์เชิงรุกขององค์กร เมื่อกลไกตลาดและความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีดิจิทัล ซึ่งผู้ประกอบการคือทรัพยากรมนุษย์ และผู้สร้างวัฒนธรรมองค์การที่สำคัญที่สุดในการขับเคลื่อนให้บริษัทใช้นวัตกรรมสร้างมูลค่าใหม่ให้กับธุรกิจ ด้วยการทุ่มเททรัพยากรในการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆเข้าสู่ตลาดเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าในยุคเศรษฐกิจดิจิทัลค่ะ ทางด้านนวัตกรรมนะคะ นวัตกรรมทางด้านนวัตกรรมโลจิสติกส์นะคะ ผู้ประกอบการควรให้ความสำคัญกับการทำงานเป็นทีมนะคะ ภายในองค์การที่มีแนวทางปฏิบัติที่ประสบความสำเร็จและแบ่งปันค่านิยมความคิดสร้างสรรค์ ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมเป็นแนวปฏิบัติงานให้กับทีมงานหรือบุคลากรอื่นภายในองค์การนะคะ การส่งเสริมทักษะการพัฒนานวัตกรรมที่ ใช้สำหรับการปรับปรุงและก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ